สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์ Thuspong Wechusdorn นะครับเรียกอย่างหนึ่งว่าหมอมิ้งนะครับวันนี้เรามาติวสอบสมุนไพรแห้งกันนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ เรียกว่าธาตุวัตถุนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องธาตุวัตถุนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ จุลสีครับ ลักษณะมีสีเขียวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมองเห็นด้วยด้วยตาก็จะเป็นสีฟ้านะครับเพราะว่ามันดูดน้ำเข้ามานะครับจุลสีแต่ถ้าแห้งๆจริงๆก็จะเป็นสีเขียว รสเปรี้ยวฝาดนะครับรสเปรี้ยวฝาดสกุลกัดหัวหูด กัดหัวหูดคุตราชรักษาโรคฟัน ดินประสิวครับลักษณะเป็นผลึกสีขาวใสคล้ายน้ำแข็งก้อนมีรอยร้าวข้างในนะครับรสเค็มสรรพคุณขับลมที่คั่งค้างตามเส้นนะครับ เป็นธาตุที่สลายตัวง่ายนะครับดินประสิว เกลือสินเทานะฮะลักษณะนะ เม็ดเล็กๆขาวขุ่นมองรวมๆก็จะมีสีจากคล้ำๆนะครับ รสเค็มสรรพคุณล้างเมือกมันในลำไส้ ดีเกลือลักษณะขาวใสเป็นเงาเม็ด เป็นแท่งใหญ่กว่าผงชูรสนะครับรสเค็มขมสรรพคุณถ่ายท้องผูกถ่ายกระแสทำให้เส้นเอ็นหย่อน น้ำประสานทองนะครับน้ำประสานทอง ก็จะเป็น สรรพคุณนะครับ ขับเสมหะแก้ริดสีดวงจมูกแก้ลมจุกเสียดแก้กระหาย นะ น้ำประสานทองมีน้ำสองทองจีนน้ำสองทองเทศแล้วก็น้ำสองน้ำประสานทองสตุนะครับ น้ำสองน้ำประสานทองเทศก็จะมีรสเย็นสกุลขับเสมหะแก้ไอแก้ริดสีดวงจมูก นะริดสีดวงอันเกิดในลำคอนะครับตัวนี้ นะตัวสารส้มนะครับเป็นก้อนสีขาวขุ่นไม่มีกลิ่นรสฝาดเปรี้ยวสรรพคุณสมานได้ทั้งภายนอกและภายใน ชะล้างระดูขาวแก้บาดแผลทำให้หนองแห้งแก้แผลในปากในคอขับปัสสาวะแก้นิ่วนะ สารส้มมีเสมอเอ่อมีสรรพคุณเสมอกับเง่าสับปะรดนะครับ น้ำตาลกรวดครับน้ำตาลกรวด ลักษณะก้อนสีขาวนะครับบางก้อนใสบางก้อนขาวขุ่นให้ชิมดูจะมีรสหวานนะครับน้ำตาลกรวดสรรพคุณแก้คอแห้งชูกำลังทำให้เนื้อหนังชุ่มชื้น กำมะถันเหลืองนะครับลักษณะก้อนสีเหลืองอ่อนอ่อนนวลสมุนแก้โรคผิวหนังพุพองน้ำเหลืองเสียหุงกับน้ำมันทาแก้หิด กำมะถันแดงหรือมาดนะครับ ลักษณะมีสีส้มแดงคล้ายสีดินลูกรังสรรพคุณแก้แผลเปื่อยรามหุงกับน้ำมันใส่แผลเรื้อรังนะครับ บดผงผสมเหล้าทาดับพิษไข้กาฬบางชนิดเช่นไข้งูสวัด การบูนลักษณะสีขาวละเอียดเป็นผงสีเป็นผงมีกลิ่นหอม รสร้อนสรรพคุณแก้ปวดท้องจุกเสียดขับลมในลำไส้ พิมเสนนะครับลักษณะจะเป็นเกล็ดเล็กๆแบนๆสีขาวมีกลิ่นหอมนะครับสรรพคุณแก้ลมวิงเวียนหน้ามืดบำรุงหัวใจ เมนทอนนะเมนทอนเกล็ดสะระแหน่นะครับหรือเรียกว่าเกล็ดสะระแหน่ นะหรือเมนทอนนั้นจะเป็นสารชนิดหนึ่งนะครับที่พบในน้ำมันหอมระเหยที่สกัดได้ในมิ้นท์นะครับ มิ้นท์ป่าเปปเปอร์มินต์ในรูปต่างๆนะครับ เกล็ดสะระแหน่จะมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวมีกลิ่นและรสชาติหอมเย็น สรรพคุณช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคลื่นไส้อาเจียนบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นกระเพาะอาหารช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีมากขึ้น ดินสอพองนะสรรพคุณห้ามเหงื่อแก้เม็ดผดผื่นคัน นะครับพิษที่เกิดขึ้นในร่างกายทำให้ร่างกายเย็น นะ รงทองลักษณะก้อนสีออกส้มนะก้อนสีออกส้มสรรพคุณถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายเสมหะถ่ายโลหิต อยู่ในพิกัดตรีฉินทรามกา มหาหิงลักษณะสีเหลืองๆนะครับเป็นก้อนสีเหลืองๆได้จากยางของต้นมหาหิงรสขมร้อนเหม็นนะฮะขมขมขมร้อนเหม็นสรรพคุณขับลมในลำไส้แก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อใช้ทาท้องเด็กแก้ท้องขึ้นท้องปวดท้อง ยาดำ ยาดำลักษณะเป็นสีดำนะฮะผิวมันผิวเป็นมัน ได้จากยางของต้นว่านหางจระเข้สรรพคุณถ่ายท้อง สีเสียดไทยลักษณะเป็นก้อนดำด้านๆเหมือนน้ำตาลปึก บางชิ้นด้านหน้ามีเศษใบไม้ติดด้วยนะครับสีเสียดไทย รสฝาดจัดสรรพคุณแก้ท้องร่วงแก้บิดมูกเลือด สีเสียดเทศนะครับหรือสีหรือเรียกว่าสีเสียดแขกลักษณะเป็นท่อนสีอิฐ ท่อนลักษณะคล้ายข้าวหลามนะครับรสฝาดจัดสรรพคุณแก้ท้องร่วงแก้บิดมูกเลือด สนิมเหล็กนะครับสนิมเหล็กสรรพคุณบำรุงโลหิตแก้ตับทรุด ม้ามโตย้อยนะม้ามโต ย้อยแก้คุดทะราดและผสมยาแก้ไข้จับสัน มดยอบครับลักษณะเหมือนยางมะตอยที่ทำถนนได้มาจากยางไม้ห่อด้วยหนังสัตว์รสเมาเบื่อสรรพคุณขับเสมหะ ขับปัสสาวะขับเหงื่อขับผายลม แก้วแกลบ ลักษณะเป็นเกล็ดขาวบางรสเย็นกร่อยสรรพคุณขับปัสสาวะแก้โรคตา หอระดานกลีบทองลักษณะก้อนเล็กๆสีเหลืองปนเขียวเป็นเป็นมันเงา นะมีก้อนสีเหลืองปนเขียวนะครับสรรพคุณใช้ผสมยากวาดแก้เม็ด ยอดในปากเด็กนะครับ แก้เม็ดยอดในปากเด็กใช้ผสมยากัดขนหนวดเคราให้ร่วงหลุดไปนะครับกัดขนหนวดเครา นะ หนังปลากระเบนลักษณะหนังแข็งๆมีลายจุดๆเป็นสัตว์วัตถุนะครับใช้หนังทำยาสมุนขับเลือดเน่าร้ายหลังจากการคลอดบุตรขับน้ำขาวปลาขี้แมลงสาบลักษณะรูปทรงเหมือนขนม เม็ดขนมเล็กๆนะครับขี้แมลงสาบสีดำบี้ดูจะเป็นผงใช้มูลทำยาสมุนแก้กามโรคนะครับครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ